ในโลกของวิดีโอเกมนั้น มันก็เป็นโลกที่ไร้ซึ่งกำแพงขวางกั้น ที่ใครๆ ก็สามารถเข้ามาสนุกกับมันได้ เช่นเดียวกันกับผู้ที่มีความพิการทางร่างกาย ซึ่งในวันนี้เราจะมาดูเหล่าสตรีมเมอร์พิการที่สามารถโชว์เทพ จนผู้คนร้องว้าวกันได้ ซึ่งพวกเขานั้นจะเป็นใครกันบ้าง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ใหม่สำหรับสาวก Genshin Impact ห้ามพลาดกับชุด Limited Edition ที่ทำร่วมกับทาง G Fuel ทั้งแก้วน้ำสแตนเลสสุด cool พร้อมกับกระปุกเฉพาะกับทาง Genshin มาพร้อมกับกระปุกดราก้อนบอลและขนมเพื่อเกมเมอร์โดย G Fuel อีกด้วย รีบเลยก่อนสินค้าจะหมดล็อตนี้หมดแล้วหมดเลยจริงๆนะครับสำหรับ Genshin สั่งได้ที่ร้าน Gamery Shop บน Shopee เลยนะครับ อันดับที่ 7 Goodtimewithscar สำหรับคนแรกนั้นก็ถือเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้ยูทูบเบอร์เกม Minecraft รุ่นใหม่ๆ เกิดขึ้นมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งนั่นก็คือ Goodtimewithscar โดย Scar นั้นเขาก็เป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาก่อนในช่วงต้นปี 2001 แต่ทว่ามันก็ได้เกิดปัญหาสุขภาพขึ้น ที่ทำให้เขานั้นต้องเข้ารับการรักษา ก่อนที่ในเวลาต่อมาเขาจะพบว่าตนเองนั้นมีอาการทางร่างกายบางอย่าง ที่ทำให้กล้ามเนื้อของเขาอ่อนแรงลง และมันก็ทำให้เขานั้นต้องใช้ชีวิตบนเก้าอี้วีลแชร์ และอาการป่วยนี้เองก็ยังส่งผลถึงระบบทางเดินหายใจของเขา จนทำให้ต้องมีเครื่องช่วยหายใจติดอยู่กับเขาตลอดเวลา แน่นอนว่าอาการร้ายนี้ก็ทำให้เขาไม่สามารถกลับไปว่ายน้ำเหมือนแต่ก่อนได้ นั่นจึงทำให้เขามองหาลู่ทางอื่นที่จะสร้างความสนุกให้กับตัวเอง และแบ่งปันความสุขให้กับคนอื่นได้ ซึ่งนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเริ่มทำ channel YouTube ของตัวเองในปี 2011 และก็เล่นเกม Call of Duty เป็นส่วนใหญ่ ก่อนที่จะเริ่มหันมาเล่นเกม Minecraft ในเวลาต่อมา และสกาก็สร้างชื่อเสียงตัวเกมกับเกมนี้อย่างยาวนาน จนได้รับเชิญเข้าร่วมการแข่งขัน Minecraft Championship อยู่หลายครั้ง แต่ที่น่าจดจำที่สุดเลยก็คือการแข่งขันรายการดังกล่าวในครั้งที่ 25 ที่ตัวของเขานั้นได้อยู่ในทีมที่มีชื่อว่า Green Gecko โดยสกาและทีมก็สามารถแสดงศักยภาพการเล่นออกมาได้อย่างเข้าขากัน ก่อนที่ในการแข่งขัน stage สุดท้าย จะเป็นทีมของสกาที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และก็สามารถเอาชนะในรายการดังกล่าวคว้าแชมป์ไปได้อย่างสวยงาม และเขาก็ยังสามารถสร้างผลงานอย่างสวยงามได้อีกครั้ง ในการแข่งขันครั้งที่ 32 ซึ่งมันก็เป็นอีกครั้งที่เขาได้เป็นผู้ชนะ และก็ได้เสียงชื่นชมจากสังคมเกม Minecraft อย่างมากเลยทีเดียว
Nice.
Yes, Daisy!
Come on out, Frost.
Let's go! Let's go, let's go, let's go, let's go!
Yes! It's over!
Let's go!
And you're the hot guy. You're the hot guy, Ant. Oh my God!
Let's go! Yo! Look at us!
Oh.
Let's go!
Yes! Yes!
Get over here, dude, get over here, get over here right now!
Baby!
Let's go!
Tip those.
อันดับที่ 6 Garfield สำหรับสตรีมเมอร์คนต่อมานั้นก็คือ Garfield เขาเป็นสตรีมเมอร์เกม Apex Legends ชาวญี่ปุ่น ที่ไลฟ์อยู่บนแพลตฟอร์มอย่าง YouTube ตัวของเขานั้นก็มีอาการผิดปกติที่แขน และมันก็ทำให้เขานั้นไม่สามารถใช้งานแขนซ้ายได้ ด้วยเหตุการณ์นี้การที่เขาจะเล่นเกมได้ เขาก็ต้องใช้เพียงแค่แขนขวาอย่างเดียว แต่ว่านั่นก็ไม่ทำให้ความสามารถของเขาลดลงแต่อย่างใดเพราะว่า Garfield นั้นสามารถใช้มือขวาข้างเดียวของตัวเอง ใช้จอยเล่นเกม Apex Legends ได้อย่างยอดเยี่ยม นอกจากนั้นแล้วเขาก็ยังเคยเจอผู้ชมท้าให้ลองเล่นด้วยคีย์บอร์ดดู ทว่าเขานั้นก็ยังสามารถโชว์เทพได้เหมือนกับการเล่นจอย และเมื่อเขาโชว์เทพแบบนี้กลางไลฟ์มันก็เลยทำให้ช็อตการเล่นของเขานั้น กลายเป็นที่ไวรัลและก็ได้รับความชื่นชมอย่างมากเลยทีเดียว
やっと一人。
ナイス。ナイス。これね、これ。ナイス。
ナイス。
あー、やれるだってるちよ。ナイス。うわ。
อันดับที่ 5 Steve in Spawn สำหรับสตีฟนั้นเขาก็เป็นสตรีมเมอร์ผู้พิการ โดยเขามีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงแบบ SMA ที่มันทำให้เขาขยับร่างกายได้ลำบาก และก็มีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ จนทำให้เขาต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ และใช้วีลแชร์ในการเคลื่อนที่ แต่ว่าเขานั้นก็เป็นคนที่เขียนหนังสือปรัชญา และก็เป็นสตรีมเมอร์ในเวลาเดียวกัน โดยเกมส่วนที่เขาเล่นนั้นก็จะเป็นเกม Fortnite และนอกจากนั้นแล้วเขาก็ยังเล่นเกมอื่นตามที่เพื่อนๆของเขานั้นเล่นด้วยเช่นเดียวกันทว่าด้วยร่างกายที่อ่อนแรง มันก็ทำให้เขาไม่สามารถใช้คีย์บอร์ดหรือว่า controller ในการเล่นเกมได้ นั่นจึงทำให้เขาต้องใช้อุปกรณ์พิเศษอย่าง Track IR ที่จะจับการเคลื่อนไหวของศีรษะเพื่อใช้ในการกดปุ่มต่างๆแทนคีย์บอร์ด แต่แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้น เขาก็ยังสามารถเล่นเกมเพื่อของเขา และก็ชนะคนในเกมได้หลายต่อหลายครั้ง และนอกจากการเล่นเกมแล้ว ในช่อง YouTube ของเขาเองก็ได้มีคลิปเกี่ยวกับปรัชญาในการใช้ชีวิตมากมาย และมันก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนด้วย
Life.
Yeah, you tell him. You tell him.
Yeah.
Kill him. <laughs> I help.
<laughs>
Yeah.
Two kills with one slice.
อันดับที่ 4 MikeTheQuad ในอันดับต่อมานั้นเราก็อยู่กับไมค์ที่ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวของเขานั้นก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับสิ่งนักบิดทั้งหลาย เพราะว่าก่อนหน้านี้ตัวของไมค์ก็เป็นหนึ่งในคนที่รักความเร็วเป็นอย่างมาก แต่ในวันหนึ่ง ในระหว่างที่เขากำลังกลับบ้านแบบเป็นกลุ่มกับเพื่อน มันก็ได้มีรถกระบะตัดหน้ามอเตอร์ไซค์ของเขาจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ และอาการบาดเจ็บที่เขาได้รับ ก็สาหัสจนทำให้ร่างกายท่อนล่างของเขาเป็นอัมพาตตลอดชีวิต แต่ถึงกระนั้นเขาก็เรียนรู้และก็ปรับตัวก่อนจะมาเปิดช่อง YouTube และก็ Twitch ของตัวเอง เพื่อ live stream เล่นเกมที่เขาชื่นชอบ แต่ที่โดดเด่นที่สุดเลยก็คือเกม Apex Legends ที่เขาสามารถโชว์ฝีมือออกมาได้อย่างน่าชื่นชม
Get out of here! I downed a hostile. Scottish shield. All Father, give me sight.
Let's go.
อันดับที่ 3 BrolyLegs สำหรับโบลี่เขาเป็นสตรีมเมอร์และนักแข่ง e-sport ที่พิการตั้งแต่กำเนิด จากโรคข้อยึดแข็ง และมันก็ทำให้กล้ามเนื้อของเขาไม่เติบโตตามวัย แต่ถึงกระนั้นทางครอบครัวของเขาก็ได้ช่วยเหลือ และก็สนับสนุนให้เขาเล่นวิดีโอเกมตั้งแต่อายุ 2 ขวบ และเกมส่วนใหญ่ที่เขาเล่นก็จะเป็นเกมต่อสู้อย่าง Street Fighter ซึ่งเขาก็สามารถแสดงฝีมือออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะกับตัวละครอย่างชุนลีที่เป็นตัวละคร main ของเขาที่มักจะใช้แข่งขันในรายการ e-sport ต่างๆ โดยในการเล่นนั้น เขาก็ใช้ปากของตัวเองในการกดปุ่ม controller พร้อมกับบังคับตัวละครเพื่อสู้กับคู่แข่ง และก็ต้องบอกเลยว่าโบลี่นั้นสามารถชนะผู้เล่นมากมายในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ และก็ได้รับคำชื่นชมจากผู้คนในสังคมเกม Street Fighter เป็นอย่างมากเลยทีเดียว อันดับที่ 2 CrossHandedd CrossHandedd เป็นสตรีมเมอร์ลูกครึ่งอเมริกันไทย ที่เติบโตมาในเมืองนอร์ทแคโรไลนาประเทศสหรัฐอเมริกา เขามีอาการโรคข้อยึดแข็งตั้งแต่กำเนิด เช่นเดียวกันกับอันดับก่อนหน้านี้ และมันก็ทำให้มือของเขาทั้งสองข้างไขว้กันอยู่ตลอดเวลา แต่ถึงกระนั้นเขาก็มีความชื่นชอบในวิดีโอเกมและการทำเพลง โดยก็ได้มีการสร้าง channel Twitch ขึ้นมา และเกมส่วนที่เขาเล่นนั้นก็จะเป็นเกม Counter Strike ที่เขาได้ใช้มือที่ไขว้กันนั้น บังคับจอย และใช้เท้ากดปุ่มบนแพดที่วางบนพื้นเพื่อยิง และก็ต้องบอกเลยว่า CrossHand นั้นเล่นเกม Counter Strike ได้เป็นอย่างดี และก็โชว์ช็อตลากหัวคมๆหลายต่อหลายครั้ง นอกจากนั้นแล้วเขายังเป็นโปรดิวเซอร์ที่ mix เพลงฮิปฮอปให้กับศิลปินหลายคนอีกด้วย
My God, dude.
Oh, it just picked up like
One guy left.
auto gun.
He's pushing this way.
You got
Look at my shots.
That sounds preference, bro. I'm sorry.
20 bullets. That was a hard life.
25.
It has 25.
Let me count, let me count, let me count.
อันดับที่ 1 BlindWarriorSven สำหรับอันดับแรกนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในนักกีฬา e-sport ที่รับคำชื่นชมมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเซเว่นนั้นเป็นนักแข่งเกม Street Fighter ที่ดวงตาของเขานั้นสูญเสียการมองเห็น แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่ลดทอนความสามารถของเขาลงไป เพราะว่าการสูญเสียการมองเห็นนั้น มันก็ทำให้เขาใช้ประสาทการรับฟังได้ดียิ่งขึ้น จนสามารถจดจำเสียงเอฟเฟกต์ของ skill จากตัวละครต่างๆภายในเกม Street Fighter ได้หมด รวมไปถึงยังสามารถฟังเสียงฝีเท้า และรู้ได้ว่าศัตรูอยู่ใกล้หรือว่าไกลแค่ไหนจากตัวเอง ยิ่งไปกว่านั้นตัวของเขาก็ได้ลงแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ของเกมหลายครั้ง และก็สามารถเอาชนะคู่แข่งมาได้อย่างมากมาย แต่มันก็ได้มีครั้งหนึ่งที่มันมีผู้เล่นที่ไม่เชื่อว่าเขานั้นตาบอดจริง จึงได้มีการท้าตัวต่อตัว และเซเว่นก็ได้นั่งหันหลังให้กับจอ และก็สู้กับผู้เล่นคนดังกล่าว จนสามารถชนะไปได้อย่างสวยงาม พร้อมกับเป็นการพิสูจน์ไปด้วยว่า ตัวเขานั้นแม้ว่าจะสูญเสียการมองเห็น แต่เขาก็มีฝีมือมากพอที่จะเอาชนะผู้เล่นทั่วไปได้เช่นเดียวกัน
Playing great right now. Eternal Pancake still with a chance, though.
Yeah, and Pancake has been struggling so far to try and deal with full screen headbutt, but also the jumps, I think, have been such a big problem. You see, I think he's like a little bit more cautious about jump now. And then that's where the headbutt comes in.
Small pokes. It's definitely starting to add up. Rising uppercut this time around. Oh, nah, that's gonna hurt. Sven gets the combo and the corner carry as well.
Goes low. Oh my God, that could have been a confirmed 2 and a level 3. Very scary spot. Headbutt again.
Needs to be careful with those.
Ooh, and the DI.
DI.
No answer. Sven getting close to having CA now, though, which is really scary if any of these hits hit.
Jumps up there with him, gets the hit. Wait a minute, you spinning that?
We'll see level 3, huge damage on this because of critical art.
That's gonna hurt.
It's going to make it a one-hit match now.
Walk the line of fire.
And it's close to burnout. Oh, it is burnout too, so Chip's a big problem, and he gets the headbutt on the jump back. Sven cleaning the setup over Pancake, 2-1.
Yo! Sven with the call out and the level 3 for big damage on the cash out right after it. Called the burnout, and what a play, yo, Sven.
ซึ่งพวกเขาเหล่านี้แม้ว่าร่างกายจะไม่ได้เอื้อต่อการเล่นเกม แต่ด้วยใจที่รัก พวกเขาก็สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างน่าชื่นชม จนกลายเป็นประเด็นไวรัลอยู่หลายครั้ง และมันก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าคนที่มีความพิการทางร่างกาย ก็สามารถเล่นเกมได้เทียบเท่ากับคนทั่วๆไปเช่นเดียวกัน แน่นอนว่าสตรีมเมอร์และนักแข่ง e-sport เหล่านี้ พวกเขาก็เป็นคนที่พิการจริงๆ และก็มีฝีมือเทียบชั้นกับคนทั่วไปได้ แต่ว่ามันก็ดันมีสตรีมเมอร์ที่แกล้งทำตัวเป็นคนพิการ เพื่อหลอกคนดูหวังให้ donate จนสุดท้ายโป๊แตก ลบ channel หนีแทบไม่ทัน ซึ่งเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร เพื่อนๆก็สามารถกดรับชมกันได้ ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ